ฟังกันชัดๆ หลวงพ่อทูลสอนวิธีดูพระอรหันต์ พระอรหันต์คือพระอริยบุคคลผู้ประเสริฐ และเป็นยอดของเนื้อนาบุญที่ชาวบ้านอยากจะทำบุญด้วย แต่เนื่องจากคนทั่วไปดูกิริยาภายนอกของพระอรหันต์กับพระสงฆ์ทั่วไปแล้วแยกไม่ออก บางครั้งก็เข้าใจผิดว่า พระสงฆ์รูปนั้นดูเคร่งขรึม นุ่งจีวรสีเข้ม น่าจะเป็นพระอรหันต์ แต่ท้ายที่สุดกลับกลายเป็นพาดหัวข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ในทางที่เสื่อมเสีย ในการดูว่าใครเป็นพระอริยเจ้านั้น หลวงพ่อทูล ขิปปปัญโญ บอกว่าเป็นเรื่องยากสำหรับปุถุชน แต่ถึงกระนั้น ท่านก็ได้แนะแนวทาง พอให้คนทั่วไปสามารถมองเห็นแสงสว่าง ท่ามกลางความมืดมนสงสัย โดยอธิบายว่า การดูพระอริยเจ้านั้น ส่วนมากจะสุ่มเดาตามกิริยาที่แสดงออกมาทางกายและวาจา แต่การดูในลักษณะอย่างนี้ก็ยากที่จะถูกต้องได้ เพราะพระอริยเจ้ากับผู้ยังเป็นปุถุชนอยู่นั้น มีกิริยาการแสดงออกทางกายและวาจาเหมือนๆ กัน ถึงแม้ท่านผู้นั้นจะได้บรรลุธรรมถึงขั้นเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังตัดอุปนิสัยเดิมของท่านไม่ได้ นิสัยเป็นมาอย่างไร ก็เป็นไปอย่างนั้น ตัวอย่างเช่น พระสารีบุตรในชาติก่อนเคยเกิดเป็นลิง นิสัยลิงของท่านก็ยังติดตัวท่านมา ฉะนั้นพระสารีบุตรจึงชอบกระโดดโลดเต้นอยู่เป็นนิสัย เห็นกิ่งไม้ใดพอจะกระโดดจับได้ ก็ต้องเล่นต้องทำ หรือเห็นน้ำบ่อพอจะกระโดดข้ามได้ ก็ต้องกระโดดไปมา พระภิกษุสงฆ์รูปอื่นเห็นเข้าคงแปลกใจว่า ทำไมพระสารีบุตรจึงแสดงกิริยามารยาทที่ไม่เหมาะสมเสมออย่างนี้ ไม่สมศักดิ์ศรีที่ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าว่า เป็นพระอรหัตสาวกข้างขวาของพระพุทธเจ้าเลย จนเป็นที่โจษจันกัน พระพุทธเจ้าทราบเรื่อง จึงตรัสกับพระภิกษุเหล่านั้นว่า อุปนิสัยเดิมของพระสาวกนั้นละไม่ได้ อุปนิสัยเคยเป็นมาแต่อดีตอย่างไร การแสดงออกทางกายและวาจาก็เป็นอย่างนั้น และพระองค์ยังได้เปรียบเทียบอุปนิสัยของพระอริยเจ้ากับปุถุชนไว้ว่า 1. น้ำลึก เงาลึก 2. น้ำลึก เงาตื้น 3. น้ำตื้น เงาลึก 4. น้ำตื้น เงาตื้น ซึ่งทั้งสี่ข้อนี้เป็นวิธีตัดสินที่ยากมาก เพราะผู้ตัดสินไม่มีญาณหยั่งรู้พิเศษเฉพาะตัว นอกจากจะสุ่มเดาไปเท่านั้น ข้อ 1 คำว่าน้ำลึกเงาตื้น หมายความว่า ท่านผู้นั้นมีคุณธรรมอยู่ภายในใจแล้ว และก็ยังมีกิริยามารยาทแสดงออกทางกายและวาจาที่สุขุมลึก เป็นอุปนิสัยเดิมของท่านอยู่อีกด้วย ถ้าอย่างลักษณะนี้ก็จะพอเดาถูกบ้าง ข้อ 2 คำว่าน้ำลึกเงาตื้น หมายความว่า ผู้นั้นมีคุณธรรมอยู่ภายในใจแล้ว แต่กิริยามารยาทการแสดงออกทางกายและวาจาไม่มีความสำรวมเลย อยากแสดงตัวอย่างไร อยากพูดอย่างไร ก็เป็นไปอย่างไม่สำรวมทั้งสิ้น แต่ก็ไม่ผิดในพระธรรมวินัย เพราะเป็นเพียงกิริยาที่แสดงออกมาเท่านั้น ถ้าหากไปพบเห็นผู้ที่มีอุปนิสัยอย่างนี้ ก็จะเดาไปทันทีว่า ท่านผู้นี้ยังเป็นปุถุชน เพราะมีนิสัยไม่น่าเคารพเชื่อถือได้เลย ข้อ 3 คำว่าน้ำตื้นเงาลึก หมายความว่า ท่านผู้นั้นยังไม่มีคุณธรรมภายในใจ แต่กิริยามารยาทการแสดงออกทางกายและวาจานั้น มีความสุขุมลึกมาก การสำรวมทางกายและวาจาน่าเลื่อมใส ใครได้พบเห็นแล้วก็จะเกิดความเชื่อถือเป็นอย่างมาก ถ้าได้พบเห็นผู้ที่มีอุปนิสัยอย่างนี้ ก็เดาไปว่าเป็นพระอริยเจ้าทันที ข้อ 4 คำว่าน้ำตื้นเงาตื้น หมายความว่า ท่านผู้นั้นยังไม่มีคุณธรรมภายในใจ และกิริยามารยาทการแสดงออกทางกายและวาจา ก็ไม่มีความสำรวมแต่อย่างใด ทำไปพูดไปตามใจชอบ ถ้าหากพบเห็นท่านผู้ใดมีกิริยาอาการอย่างนี้ ก็พอจะเดาถูกอยู่บ้าง ถ้าดูนิสัยน้ำลึกเงาตื้น หรือน้ำตื้นเงาลึก คิดว่าจะต้องเดาผิดอย่างแน่นอน ฉะนั้นการสุ่มเดาว่าใครเป็นพระอริยเจ้า และใครเป็นปุถุชนนั้น จึงยากที่จะสุ่มเดาให้ถูกหมดได้ แม้แต่พระอริยเจ้าด้วยกันเอง ก็ยังไม่สามารถรู้ด้วยกันทั้งหมดได้ เช่น พระอริยเจ้าขั้นโสดาบัน ก็ไม่สามารถรู้ภูมิธรรมของพระอริยเจ้าขั้นสกทาคามี พระอริยเจ้าขั้นสกทาคามี ก็ไม่สามารถรู้ภูมิของพระอริยเจ้าขั้นอนาคามีได้ พระอริยเจ้าขั้นอนาคามี ก็ไม่สามารถรู้ภูมิธรรมของพระอริยเจ้าขั้นอรหันต์ได้ หรือแม้แต่พระอรหันต์องค์ใดที่ไม่มีญาณพิเศษส่วนตัว ก็ไม่สามารถรู้ภูมิธรรมขององค์อื่นได้ แต่เมื่อได้สนทนาธรรมกันแล้ว ก็จะรู้ทันทีว่า ท่านผู้นั้นมีภูมิธรรมขั้นนั้นขั้นนี้ ในบางกรณี พระอรหันต์ย่อมรู้กันได้ หรือภูมิธรรมของพระอริยเจ้าขั้นอื่น เนื่องจากเป็นผู้มีความเกี่ยวข้องกันมาแต่ในอดีต เคยสร้างบารมีร่วมกันมา และเคยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาหลายภพหลายชาติ